เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดูหนูครับ เบิ่งดูหนู เราเลี้ยงหนู หนูจุกเนาะ ฮะห้องว่าหนูจุกเนาะ
จุก
หนูจุกครับ นี่ครับเลี้ยงอยู่ หกบ่อครับ นี่ โอ้ตัวใหญ่แล้วนะ นะ หนูจุก เอาใหญ่ซ้ำนี่กี่เดือนแล้วนะฮะ ใหญ่ซ้ำเนี่ย
เอาวันหนึ่งกรกฎาคมออก
เจ๊ โอ้ มันออกลูกเดี๋ยวครับอ๋อตัว
นี่นี่
นี่พอพันแม่พันอยู่นี่
นี่ ลูกมันนะ
อ๋อตัว อืม
ชุดหนึ่งนะ
เออเนาะ ลูกมัน อ๋อตัวตัว เออนี่ลูกมัน
อืมนี่
อ๋อนี่ดู ตัวนี้ใหญ่ขนาด
ตัวผู้
ตัว นี่ดู อ๋อเหลี่ยมมากมากเอาหน้ามันกินอาหารบ่
กินไง กินพวกข้าวโพดกินหัวอาหาร
เออไอ้ตัวใดก็ที่กัด
<laughs> บ่
<laughs> จำได้ปะ เดี๋ยวดู อ๋อมีแต่ตัวใหญ่
อืม
คือว่าจำได้แน่นะ
พอพันธุ์มันน่ะ
แต่
อืม
ถ้าที่ว่าพันพันพัน
อืมพอพันธุ์มันน่ะ
อ่าตัว
ผู้หนึ่งสองอันนี้ออกลูก
ดู เออเลี้ยงลูกอยู่เนาะ
เริ่มดำแล้วนะเห็นปะ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ เลี้ยงลูกอยู่เนาะเออมันกกลูกแบบนี้เลยเนาะ
อืม
ยอดยอด น้ำน้ำด้วยนะเฮ็ดยังไงมัน
นี่นะขวดนะ
นี่บ่แล้วมันมาขึ้นกินจังได
อืม มันน้อยกินเลยอ่ะ
ฮะ
อืม
เออ ห้องสิเลยเนาะ
อืม
พามาชมหนูจุกครับ อ่าตัว หลายตัว
อืม
บ่ขาย
ผู้เราออกลูกผู้เราของเรา
แต่ให้มันออกลูกกันเนาะ
อืม แม่น
โอ้นี่พอพันแม่พันเนี่ย
อืมนี่ตัวผู้ นี่ตัวแม่
อ่าตัว ยอด
อืม
จานมนัดนั่นถาม โอ้มีก็สั่น
อืมอืม
อ๋อตัว คือคือ
เสียงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่น โอ้โหโอ้โห คือคือ ครับ เป็นหนูที่เลี้ยงไว้ในบ้านครับท่านผู้ชมนี่ นะครับพามาดู นี่ครับ หกบ่อครับ สุดยอดเลยฮะ ไอกิโลอะไรนะนี่
จ้าน้ำมันเคยขายเทีย
เต้
อืม
เอาครัวขายด้วยเนาะ
อืม
อืม บ้านเรามีไว้เลี้ยง <laughs> ที่นี่ที่เดียวครับทุ่งรวงทองเนาะ
โอ้ยังไงขยายขนาดนี้เลย
เออมี เห็นบ้านสลวงอยู่อ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวแม่พ้าน่ะ
เด็ เออเออขาย
หลายบ่ออยู่เลย
เรียกพ่อเสร็จ
หลายบ่ออยู่
เออ
ครับนี่ครับจาก ผู้ช่วย ชัยนรงค์จำวันครับบ้านหมู่เก้าครับเลี้ยง หนู นี่ครับเลี้ยงหนูปุ๊กนี่ครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้พามาชม ครับผม เห็นแล้วเถอะ
เห็นรูปมันน่ะ
เนี่ย
<laughs> พออมมาบอกอาจารย์
ชุดนี้ ที่ชุดนี้
อืม
เอาตรงนี้
เอา
นั่น โอ้ปืนที่มันแพ้กันท่านน่ะ
โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดป่ะออก
ขอท่าขอท่า
ผล
อ่ะ
โอ้
บ้านนี่ ปันไดเกิดอีกคนไหม
อืม
น้อยขยายบ่อขนาดนี้เลย
โอ้ นี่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 หนูเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงลูกอยู่เลย
หนูเลี้ยงหนูเลี้ยงเอาต้องเออเนี่ยเนี่ย
เออตัว
กินนมเห็นบ่
ดูดูเขาก็
ยังนอนกินนมดูจุ๊บจุ๊บ
ไล่ไปโฆษณาไปหนูเลี้ยงลูกขึ้นน่ะ
นี่ละ นี่ละ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
อืม
โอ้มันมันออกกี่ตัวเนี่ย
อันนี้เจ็ดตัว
อ๋อขอท่าน้อง โอ้
ใครสนใจ
ครับใครสนใจมาดูครับ
อืม
การเลี้ยงได้นะครับผม
มาดูหนูเลี้ยงลูก
นี่ ครับผม เลี้ยงลูก
เออขอท้าเว้ยหนูเลี้ยงลูก
นะครับ
หนูเนี่ยลูกขาวขาว
ใครสนใจกดไลค์กดแชร์ครับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับพามาชมหนูนะครับการเลี้ยง หนูใน บ่อซีเมนต์ครับผม นะครับท่านผู้ชม เป็นหนูที่ว่าเลี้ยง มีลูกครับมีลูก หนู เลี้ยงลูกก็เกิดมาหกเจ็ดตัวครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ครับ เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพามาชมหนูครับสวัสดีครับ